การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชนสามพร้าว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อลดการแพร่ระบาดและจำนวนผู้ติดเชื้อ จึงงดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ไม่ให้นักเรียนมาที่โรงเรียน แต่เปลี่ยนเป็นการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นอกจากจะช่วยลดการแพร่เชื้อแล้ว ยังทำให้การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งนักเรียนและครูได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในการจัดการสอน อีกทั้งยังทำให้นักเรียนเกิดความรับผิดชอบ บริหารเวลาเป็น นักเรียนฝึกทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และครูได้ผลิตสื่อการสอนที่หลากหลายเท่าทันยุคสมัย และนี่ก็คือตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ของคณะครูโรงเรียนชุมชนสามพร้าว
อ๋อแล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาออกไปไหนออกไปข้างนอกเด็กๆต้องทำยังไงคะ ต้องนี่เลยสวมแมสเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด
เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ ear แปลว่าหู ต่อไปค่ะ จมูก nose.
ค่ะ แขน แขน มีไว้สำหรับแกว่งเดิน มือ
ด้วย ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง ระบุปัญหา สอง ตั้งสมมุติฐาน สาม รวบรวมข้อมูล สี่ วิเคราะห์ข้อมูล และ ห้า สรุปผล
ใช่ค่ะ มาตราแม่กบมีตัวสะกดสี่ตัว ตัวที่หนึ่งค่ะ พอพานค่ะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่สองค่ะ บอใบไม้ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์ ยังอยู่ที่ Unit หนึ่ง นะคะ Our Favorite Dishes อันดับแรกเลยลองไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ
ขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ขั้นที่ หนึ่ง คุณครูสร้างกลุ่มการเรียนออนไลน์ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของแต่ละวิชา และเชิญผู้ปกครองนักเรียนพร้อมนักเรียนเข้าร่วม ขั้นที่ สอง คุณครูจะส่งคลิปการสอน สื่อการเรียนรู้ต่างๆ เข้าไปในกลุ่ม จากนั้นนักเรียนจะเรียนผ่านคลิปการสอนและสื่อต่างๆ ที่คุณครูส่งเข้ามา ครูและนักเรียนสื่อสารกันในกลุ่มไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ขั้นตอนการส่งใบงานและแบบฝึกหัด นักเรียนจะถ่ายรูปและส่งมาในกลุ่มไลน์ หรือสามารถนำใบงานมาส่งด้วยตนเอง ภายใต้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม โดยที่คุณครูจะมีจุดรับส่งงานในแต่ละชั้นเรียน นอกจากการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์แล้ว ทางโรงเรียนยังได้ผสมผสานกับการจัดรูปแบบ on hand สำหรับนักเรียนที่ไม่สะดวกในการเรียนออนไลน์ โดยการมารับใบงานที่โรงเรียน และนำมาส่งที่โรงเรียน ด้านการวัดและประเมินผล ครูจะนำใบงานหรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนส่งมาตรวจเพื่อประเมินผล